สวัสดีค่ะพี่รัตน์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาตามต่อแนวทางของพี่รัตน์เนาะในงวด 16 กันยายน 68 พี่รัตน์ก็เป็นอีกท่านหนึ่งในช่องเขยอีสานใต้ที่ฝันแม่นมากๆค่ะ ก็งวดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ตามฝันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็พี่รัตน์ไม่ว่างส่วนมากจะไปหาเห็ด
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ เห็นเก็บเห็ดได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เก็บเห็ดเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ฝนตกทุกวันค่ะ ช่วงนี้ตอนนี้ที่เราถ่ายทำคลิปอยู่ก็ มาติดฝนอยู่บ้านพี่รัตน์พอดีค่ะ
ฝนตก
ก็เลยจะถ่ายทำความฝันของพี่รัตน์ในวันนี้เนาะ พี่รัตน์ฝันวันไหนคะพี่
พี่ฝันในหลายมื้อแล้วจ้ะ 4-5 มื้อแล้ว
อ๋ อ4-5 มือแล้ว น่าจะตั้งแต่ต่องวดเลยแหละเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้พี่รัตน์เล่าหน่อยค่ะ ว่าฝันว่ายังไงบ้างคะ
จ้าพี่รัตน์ฝันว่าจังซี่ ฝันเหมือนไปเบิ่งอัน อิหยังก็อันพวกอัน ทหารน่ะนะที่เขาเจ้าอันนี้กันอยู่ชายแดนนะคะ
ค่ะ
ไปเบิ่งอยู่บัดไปยืนไปเบิ่งนี่ล่ะไปให้กำลังใจเหมือนเอาข้าวของไปแจกอิหยังให้ทหารกินน่ะนะคือจังกันในโทรทัศน์น่ะนะ
อ๋อไปเยี่ยมทหารชายแดนค่ะ
แม่นค่ะแม่น วันนี้สักพักหนึงก็มีเหมือนหลานน่ะโทรมาบอกว่า แม่ ไปเบิ่งยายเนี่ยจักยายเป็นหยัง
ค่ะ
บอกปุ๊บก็เหมือนโทรศัพท์มันตัดปุ๊บ
อ๋อ
วันนี้ปุ๊บ สักพักหนึ่งประมาณผ่านไป4-5 นาทีก็มีเด็กน้อยสองคนถีบจักรยานมาบอกว่า อันป้าต้อยป้าต้อย ไอ้ ป้าป้าเพิ่นว่าอัน ไอ้ไปเบิ่งยายนิดแน่ยายนิดตายเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เพิ่นเห็นมานำเพิ่นว่าเพิ่นเห็นมาตามยายนิดตายเพิ่นว่า
ค่ะ
จ้ะ บัดนี้พี่ก็เลยพี่รัตน์น่ะก็เลยกลับแล้วล่ะกลับไปเราก็ตายอยู่เฮือนเราล่ะมาเบิ่งบัดนี้
ค่ะ
พอมาถึงบ้านปึ๊บเพิ่นว่าอ้าวเราจักปีล่ะคือจังตายไวแท้
อ๋อ ค่ะ
ผู้หนึงเพิ่นว่า73มันบ่แม่นเรายังสิเฒ่าคักปานนี้
ค่ะ
อันมันรุ่นเดียวกันกับเฮาเด้เพิ่นว่าอันยายข้างบ้านเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
มันยายหนึงบ่แม่น73แล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
อันเพิ่นเถียงกันอยู่เฮือนอันงานศพน่ะนะอัน งานยายนิดน่ะล่ะค่ะ
มองเข้าตาย
จ้าแม่นจ้าค่ะก็ประมาณนี้ล่ะพี่ก็ย่างซ้ายย่างขวาพี่ก็สะดุ้งตื่นค่ะเข้าห้องน้ำปวดเหี่ยว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ <laughs> กระตื้นพอดีเนาะ
แม่นค่ะแม่น
ค่ะ ก็งวดนี้พี่รักก็ฝันก็ถือว่าได้เลขด้วยเนาะ ที่ว่าเถียงกันว่าอายุคนตาย
ค่ะ
73 ปี
ค่ะ
ค่ะ ก็พี่รัตฝันว่าไปเยี่ยมทหารที่ชายแดน
ค่ะ
ระหว่างที่ไปเยี่ยมอยู่ก็มีคนโทรมาบอกว่าให้มาดูยายหน่อย
ค่ะ
แล้วพอหลังจากนั้นก็เหมือนสัญญาณขาดหายไป ยังไม่รู้เรื่องอะไร ก็มีเด็กปั่นจักรยานไปตามไปบอกว่า
จ้ะ
คนชื่อยายนิดน่ะตายแล้ว
จ้ะ
พี่รัตน์ก็เลยมาดู
ค่ะ
ก็เห็นเขาตายจริงๆตายอยู่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็เลยพากันโสเลเรื่องอายุกัน
ค่ะ
คนนั้นอีกคนนึงบอกว่าอายุ73แต่พี่รัตน์เถียงว่าไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะก็ประมาณนี้เนาะ
จ้า
ค่ะแล้วจริงๆแล้วคุณยายนิดนี่เขามีชีวิตอยู่ไหมคะพี่
ยังมีค่ะยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
อ๋อแล้วก็อายุเท่าไหร่นะคะ
อายุตอนนี้แกเกิดพ.ศ. 2501ถามแก
2501
ค่ะก็ประมาณ67
ค่ะก็
68เนาะ67
67 ปีเนาะเกิดพ.ศ.
ค่ะ
2501
ค่ะ
ค่ะก็ ยังมีชีวิตอยู่แต่พี่รัตน์ฝันว่าเขาตายแล้ว
ค่ะ
ก็เหมือนกับฝันต่ออายุอะไรอย่างนี้เนาะ
จ้า
ค่ะแล้วเขาตายนี่ศพอยู่ที่ไหนคะที่พี่รัตน์มาดู
อยู่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
ค่ะบ้านเขาค่ะ
ก็น่าจะเกี่ยวกับเลขบ้านด้วยเนาะบ้านเลขที่เท่าไหร่คะพี่
อาจจะใช่ บ้านเลขที่ผล110ค่ะ
110 อ๋อก็เห็นศพเขาอยู่ที่บ้านก็น่าจะเกี่ยวกับเลขบ้านเกี่ยวกับอายุเนาะ
จ้า ค่ะ จ้า
ค่ะที่สำคัญก็เลขที่ เถียงกันก็73นั่นก็เป็นตัวเลขด้วยเนาะ
ค่ะ จ้า
ค่ะแล้วถ้าพี่รัตน์เอาเลขพี่รัตน์จะเอาเลขไหนบ้างคะ
พี่ก็คิดว่าจะเอาอายุเขากับที่เถียงกัน
อ๋อ
แล้วก็บ้านเลขที่
พี่รัตน์เอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเลขพี่รัตน์ก็คือ67ปี เกิดพ.ศ. 2501เนาะ67ก็อย่าลืมกัน97ด้วยเนาะค่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ก็110ก็อาจจะตัดเล่นเป็น10หรือ11แล้วก็เลขที่พี่รัตน์เถียงกันในความฝันก็คือ
73
73ค่ะ พี่รัตน์ชอบตัวไหนคะในฝันนี้
พี่ก็ชอบเป็นแบบ
ใน
อายุแกแล้วก็บ้านเลขที่อย่างนี้แหละ
อ๋อถ้าคนตายก็สามารถจะออกอายุเนาะพี่รัตน์ก็ชอบเลขอายุ
จ้ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ มีประมาณนี้ค่ะตัวเลขเนาะค่ะก็ฝากไว้เป็นแนวทางงวด16
จ้าค่ะ
กันยายน 68ความฝันของพี่รัตน์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้ไม่ได้ไปเก็บเห็ดเหรอคะพี่
ไม่ได้ไปจ้าพอดีไปติดธุระค่ะวันนี้ไปธุระที่จังหวัดค่ะ
อ๋อติดธุระ ฝนก็ตกด้วยเนาะ
จ้า
ค่ะแล้วเห็ดที่พี่รัตน์ไปเก็บส่วนมากได้เห็ดอะไรบ้างคะ
ส่วนช่วงนี้มันจะเป็นเห็ดรวมอะค่ะเป็นเห็ดรวมเห็ด อย่างไรเห็ดหน้ามุมเห็ดดินเห็ดตั้งแหล่เห็ดกออย่างสินะค่ะ
ค่ะ อ๋ อ ได้รวมๆกันมา
จ้าแมน
ค่ะแล้วกินหมดไหมคะได้มาแต่ละวันเห็นไปบ่อย
ว่าพี่ จะเอาไปขายค่ะส่วนมากจะแบ่งขายจังสิค่ะ
อ๋อแบ่งขายส่วนมาก
ถุงละ20 บาท
พี่รัฐขายของถูกมากค่ะ คนอื่นเขาขาย
20 20
<laughs> ก็ยังเห็นอยู่ค่ะพี่รัฐโพสต์ลงเฟซโอ้ทำไมขายถูกจังคนอื่นเขาขายราคาแพงกว่านี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะแล้วไปหานี่ไปป่าทางไหนคะ
ไปป่าบ้านเรานี่ค่ะ
ไม่ต้องไปไกล
ไม่ต้องไปไกลช่วงนี้
อ๋อแสดงว่าพี่รัฐรู้ที่เก็บแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เห็ดสดๆจากป่าเนาะพี่รัฐเขาชอบ
ค่ะ
หาหน่อไม้หาผักหาของป่าขายเนาะค่ะ
จ้ะ
แล้ววันนี้ก็ไม่ต้องไปแล้วฝนตก
ค่ะ
เมื่อกี้กำลังพูดเลขกันอยู่ว่าจะถ่ายทำคลิปเนาะแล้วเหมือนมีฟ้าลง เสียงดังมาก
<laughs>
ดังเปรี้ยงเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่ามันจะออกเนาะพี่ หรือว่าเลขเราพูดมันจะออกเนาะ
โอ้สงสัย น่าจะใช่ <laughs> มีส่วน <laughs> ค่ะ
ค่ะ ค่ะมีส่วนเนาะมันอยู่ๆก็เปรี้ยงลงมาพี่รัตน์กำลังจะไปตามหาบ้านเลขที่
ค่ะ
พี่รัฐชอบ
คนตาย
ค่ะ
ตัวไหนเป็นพิเศษ
พี่ชอบเป็นอายุอะค่ะมากกว่าแล้วก็บ้านเลขที่ส่วนมากพี่ฝันมันจะเป็นประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
พี่เคยฝันเห็นคนตายแบบนี้มาแล้วใช่ไหมคะ
เคยฝันอยู่ค่ะแล้วก็ฝันส่วนมากแล้วก็จะมาแบบมาบ้านเลขที่มาอะไรพวกนี้คือพี่มันจะออกไปประมาณนี้
อ๋อ ค่ะแสดงว่าพี่รัตน์ก็ฝันแบบนี้ก็ฝันแม่นอยู่ก็
ที่พี่ ค่ะ
ลองดูในงวดนี้เนาะ
ถูกเลขบ่อยรัฐ
ค่ะ
ค่ะ
ถูกบ่อยตอนนั้นก็เห็นว่าถูก63
แต่ถูกกี่บาทนะพี่รัฐ
ค่ะ <laughs> ถูกไม่เยอะ
<laughs> ไม่เยอะ
แต่ถูกบ่อยๆซื้อเยอะกลัวมันไม่ถูก
ค่ะเราอาจจะมีดวงน้อยๆก็ได้เนาะค่ะ
จ้า ค่ะ
แล้วหลังจากถูก63งวดที่ผ่านมาหนูไม่ได้ถ่ายคลิปพี่ถูกเลขไหมคะ
งวดที่แล้วไม่ได้ซื้อเลยค่ะไม่ได้นี่ติดธุระเยอะแยะเลย
อ๋อไม่ได้ซื้อ แล้วได้ฝันไหมคะ
วุ่นวุ่นไว้ งวดที่แล้วเหรอฝันอยู่ค่ะ
ฝันอยู่แล้วเลขเข้าไหมคะที่พี่รัตน์ฝันงวดที่แล้ว
มันเข้าข้างๆหน่อยๆ <laughs> ถูกล่างอะจ้ะเลขล่างอะจ้ะ
อ๋อออกเลขล่างที่พี่รัตน์ฝันแต่พี่รัตน์ไม่ได้ซื้อ
จ้ะ ค่ะ ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันตัวเก่าไงใช่ไหมล่ะมันอันนี้ไงพี่ก็เลยไม่ซื้อตั๋วใครจะไปซื้อพูด
56 เออตัวเดิมๆตัวเก่าๆเนาะค่ะ
กับข้างบ้านอยู่ โอ้ยฝันอะไรฝันแบบนี้ไม่ซื้อหรอกพี่ก็ว่า
ค่ะ
หวยอะไรจะมาออกตัวเก่าพี่ก็ว่า
แล้วก็ออกจริงๆ
มันก็ออกมา
<laughs> เราว่าจะไม่
โอ้ ยเนาะ
คิดว่ามันจะไม่ออกมันก็ออกจริงๆเนาะ
ค่ะ ใช่
ค่ะเห็นว่าไปตรงกับ พี่รัตน์น่ะเขาสมัครอสม แล้วเขาก็ได้คะแนน56คะแนน
เออใช่
<laughs> คำเกี้ยวก็บอกว่าพี่รัตน์ได้56คะแนนเนี่ยพี่รัตน์ต้องซื้อนะเลขนี้มันเป็นเลขของพี่นะ
ค่ะใช่ใช่
สรุปก็ไม่ซื้อ
ไม่
ค่ะแล้วมันก็ออก56จริงๆเนาะ
ค่ะ
ซื้ออยู่พี่รัฐซื้ออยู่แต่ถูกนิดเดียว
ค่ะ <laughs> ถูก5 บาท 10 บาทเนาะค่ะ
อืมค่ะ
ก็งวดนี้ก็ขอให้เลขพี่รัตน์ออกตรงๆปังๆเนาะที่พี่รัตน์ให้ค่ะเพราะว่าพี่รัตน์ก็ฝันแม่นมากๆช่วงนั้นที่เล่าฝันใหม่ๆก็รู้สึกว่าจะ
จ้า
7-8 งวดติดเลยไม่หลุดเลยเนาะค่ะงวดนี้ก็ขอให้ออกตรงๆอีกไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัวหรือ3ตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่รัตน์มากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ